สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Top Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในศาสตร์ที่สามารถทำให้ทุกคนนะครับอยู่รอดในตลาด Forex ได้นะครับ ศาสตร์นี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับ Price Action นะครับ เป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับที่ผมนำมาในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 10 รูปแบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอเท้าความก่อนนะครับ ตลาด Forex นะครับเป็นตลาดที่มีผู้คนนะครับเข้ามาลงทุนมหาศาลนะครับจำนวนเงินที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดแห่งนี้นะครับ มากนะครับ แต่ก่อนจะบอกว่าเป็น 4,000 ล้านล้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีนักลงทุนเข้ามาหมุนเวียนเรื่อยๆนะครับ ก็ตลาดแห่งนี้มีความผันผวนสูงมากนะครับ คนที่นำเงินมาลงทุนนะครับ ก็มีส่วนมากก็จะเสียลงทุนขาดทุนซะส่วนใหญ่นะครับ คนที่ทำกำไรได้ในตลาดแห่งนี้ ก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ทำตลาดในแห่งนี้เป็นระยะยาวนะครับ ก็หาได้น้อยนะครับ หาได้น้อยมากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ คงใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีในการอัดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมจะบีบคลิปนะครับให้กระชับเวลาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่สิ้นเปลืองเวลามากมายนะครับ 10 Price Action Bar Pattern นะครับ โดย Top Trader นะครับ เรามาเริ่ม Pattern แรกนะครับ Price Action นะครับ Pattern แรกจะเป็น Reversal Bar Pattern นะครับ เป็นรูปแบบการที่เกิดขึ้นในตลาด Forex นะครับ ที่เราสามารถเห็นได้บ่อยนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยสังเกตกันเท่าไหร่นะครับ รูปแบบนะครับผมขออธิบาย รูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้จะมีแท่งเทียนนะครับที่เป็น อันนี้เป็น bullish reversal bar นะครับ ก็จะมีแท่งเทียนพอกราฟนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะลงมาลงมาลงมานะครับ พอช่วงที่ลงมานี่แหละครับ จะเกิดแท่งเทียนตัวนี้นะครับ จะเกิดแท่งเทียนตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็แท่งเทียนถัดมานะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนที่เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็มีไส้เทียนอยู่ทั้งข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะครับ มีการปิดนะครับ ปิดอยู่เหนือจุดแท่งเทียนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการปิดขึ้นมา เป็น high close แล้วก็ไม่ได้ปิดต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ ก็ทำให้ รูปแบบนี้นะครับเกิดขึ้น เรียกว่า bullish นะครับ bullish reversal bar นะครับ เป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับ ไปดูตัวอย่างกันนะครับ นี่เป็นรูปแบบตัวอย่างที่ ผม นำมานะครับ รูปแบบการเกิด up trend นะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ พอขึ้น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 ไปนะครับ แล้วทีนี้ก็เกิด แท่งเทียนที่เป็นหมีนะครับ หมีก็คือ ขาลง คือมันขึ้นไปแล้วมันก็ต้องย่อตัวนะครับ ย่อตัว ก็จะเกิดแท่งเทียนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เป็นแท่งเทียนสีแดงปุ๊บ แล้วทีนี้ก็เกิดแท่งถัดมาก็เป็นแท่งสีเขียวนะครับ ปิดอยู่เหนือ ต่ำ จุดต่ำ เหนือจุดปิด แท่งก่อนหน้านะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณ บ่งบอกว่ามันจะ เปลี่ยน หยุดหมดเวลาพักตัวแล้วนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็เกิดแท่งสีแดงยาวเลยนะครับ พอขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ แล้วทีนี้ก็เกิดแท่งสีแดงแท่งนี้นะครับ ลงมาแล้วก็แท่งถัดไปนะครับ ก็ลงมานะครับ เพียงแต่ว่า เป็นไส้เทียนนะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไป ปิดนะครับ ราคาปิดอาจจะเกินครึ่งของแท่งก่อนหน้านะครับ การ เป็นสัญญาณนะครับ บ่งบอกว่ากราฟนะครับกำลังจะหมดการพักตัวแล้วก็กลับไปในทิศทางที่มัน ควรจะไปนะครับ ดูตัวอย่างกราฟของจริงนะครับ อันนี้เป็นคู่เงินของ EU นะครับ EU ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าทุกคนมองตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แท่งก่อนหน้าจะเป็นแท่งสีดำนะครับ สีดำลงมาเต็มแท่งนะครับ แล้วก็มีไส้เทียนเล็กน้อยนะครับ พอแท่งถัดมาก็จะเป็นแท่งเทียนสีขาว ลงมาเป็นไส้เทียนแล้วก็กลับขึ้นไปปิดอยู่เหนือ ครึ่ง เกินครึ่งของแท่งก่อนหน้านะครับ แล้วก็แท่งถัดมาก็มีไส้เทียนยาวๆ แล้วก็กลับขึ้นไป ตรงนี้นะครับ ถ้าจะ ดูการ entry order นะครับ ก็ให้รอให้ปิดแท่งสีขาวแท่งนี้ก่อนนะครับ รอให้ปิดก่อนแล้วก็รอให้เปิดแท่งถัดมาแท่งที่ 3 นะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับ ถ้ามันมีเป็นนัยสำคัญ กลับขึ้นไปมีแรงกลับขึ้นไปก็ทำการเข้าออเดอร์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกนะครับ ต่อไปรูปแบบที่2นะครับ Key Reversal Bar นะครับ Key Reversal Bar นี้จะเป็น รูปแบบการกลับตัวนะครับ การที่กราฟนะครับได้ ลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี แท่งสีแดงก่อนหน้านะครับ ก็เป็นแท่ง bearish นะครับ แท่งหมีนะครับลงมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้แท่งถัดมาก็จะเป็นแท่งสีเขียว bullish นะครับ ปิดเต็มแท่งนะครับ ปิดเกินแท่งก่อนหน้านะครับ ก็เป็นสัญญาณบอกว่า จะมีการกลับตัวนะครับ ที่เห็นได้บ่อยในตลาดนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แท่งก่อนหน้าลงมาปุ๊บ เป็นแท่งสีแดงเต็มแท่งเลย ทีนี้แท่งถัดมานะครับ ก็จะเป็นแท่งสีเขียว ปุ๊บเต็มแท่งนะครับ แล้วก็ ปิดเหนืออยู่เหนือแท่งถัดไปนะครับ จุดที่จะเข้าทำกำไรนะครับ ก็ ต้องรอให้เกิดแท่งเทียนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดอยู่เหนือแล้วก็ เป็นสัญญาณให้ซื้อนะครับ ตรงนี้ ไปดูกราฟจริงนะครับ กราฟจริง กราฟจริง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เราต้องพยายาม วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์การกลับตัวนะครับ แต่ละช่วงของกราฟนะครับ อยู่นี่ไงนะครับ อยู่นี่ไง ตรงนี้นะครับ จะมีแท่งสีดำนะครับ ลงมานะครับ แล้วก็มีแท่งสีขาว ปิดขึ้นไปเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการ กลับตัวนะครับ เริ่มขึ้นนะครับ เวลาเข้าออเดอร์นะครับ ก็รอให้เปิดแท่งถัดไปก่อนนะครับ ถ้าแท่งสีขาวแท่งนี้ปิดเต็มแท่งเข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็รอให้ราคาเปิดแท่งถัดไปนะครับ แล้วก็ เข้าออเดอร์ได้นะครับ อันนี้ก็ดูรูปแบบ เทรนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเทรนขาลง มันอาจจะไม่เป็นในทิศทางที่เป็นขาขึ้นก็ได้นะครับ เราก็ต้องตามเทรนใหญ่นะครับ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะ ทำการเทรดนะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ X action นะครับ X action bar นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ gap นะครับ gap นะครับ gap นี้นะครับ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดปิดนะครับ ตลาดปิดวันศุกร์นะครับ แล้วก็เปิดวันจันทร์จะมี gap นะครับ กระโดดนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ ธนาคารปิดนะครับ ก็จะมีช่วงที่ มีแกลบกระโดดนะครับ ก็จะเป็นในช่วงที่ ปิดวันศุกร์ในแท่งนี้นะครับ ปิดวันศุกร์ในแท่งนี้นะครับ วันศุกร์ แล้วทีนี้เปิดมาวันจันทร์นะครับ เปิดมาวันจันทร์ก็จะเป็น โดดข้ามลงมานะครับ ก็จะกระโดดลงมา กระโดดลงมานี้ก็ ระยะห่างก็อาจจะเยอะหรือน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะครับ ในช่วงที่ขาเป็น gap down นะครับ แล้วทีนี้เปิดมาวันจันทร์ปุ๊บแท่งนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ปิดนะครับ ปิดเต็มแท่งเป็นสีเขียวนะครับ Close up strong with high volume นะครับ ก็ปิดอยู่เหนือนะครับ แล้วทีนี้ ไปดู ทีนี้ก็ นี่นะครับ พอมันเกิดนะครับ แท่งที่เป็นวันศุกร์ นี้นะครับ หรืออาจจะไม่เป็นตลาดหยุดก็ได้นะครับ ในช่วงเวลาที่ตลาดมีความผันผวนมาก มันอาจจะเกิดแกปแบบนี้ก็ได้นะครับ เกิดได้หลายรูปแบบนะครับ พอ อันนี้ ในนี้นะครับ ก็เป็นวันศุกร์ พอเปิดมาวันจันทร์ปุ๊บ ก็เกิดแท่งนี้นะครับ เกิดแท่งนี้เป็นวันจันทร์ พอวันจันทร์ปิดเต็มแท่งนะครับ แล้วเราต้องรอให้แท่งถัดไปนะครับ ปิดอยู่เหนือ แท่งนี้ด้วยนะครับ ปิดอยู่เหนือแท่งที่เปิดด้วยนะครับ ถ้าแท่งถัดไปปิดอยู่เหนือนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่ากราฟนะครับ มันก็อาจจะขึ้นไปในทิศทางเดิมนะครับ ไปดูตัวอย่างกราฟจริงนะครับ กราฟจริง ตรงนี้นะครับ กราฟจริงก็นี้เป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็เปิดมาวันจันทร์ปุ๊บปุ๊บ นะครับ ก็รอให้แท่ง ถัดไปก่อนนะครับ ก็คือแท่งเล็กๆตรงนี้นะครับ ปิดก่อนนะครับ ถ้าปิดอยู่เหนือได้นะครับมันปิดอยู่เหนือ ก็เป็นสัญญาณว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตามเทรนนะครับ เราก็ตามเทรนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมารูปแบบที่ 4 นะครับ รูปแบบที่ 4 จะเป็นPinocchio นะครับบาร์หรือว่า pin bar รูปแบบนี้จะเกิดบ่อยมากนะครับ เกิดบ่อยมาก เป็น bullish pin bar นะครับ bullish pin bar นะครับ ใน แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มันจะเป็นแนวรับแนวต้านได้ด้วยนะครับ เพราะว่า เรามาดูกันนะครับ ในช่วงตลาดที่เป็นขาลงนะครับ ตามภาพนะครับ เป็นตลาดขาลงลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้ พอลงมาปุ๊บ แล้วมันมีการกลับขึ้นไป แล้วอยู่เหนือสุดนะครับ จะเป็นแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ มีไส้เทียนออกไปเยอะๆออกไปเยอะๆ แล้วก็ปิดอยู่ เล็กๆนะครับ ปิดอยู่ช่องเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เป็น pin bar ที่เกิดการกลับตัวนะครับ เกิดการกลับตัว การที่จะเข้าออเดอร์นะครับ การที่จะเข้าออเดอร์ ก็ทุกคนก็ดูตรง ไส้เทียนตรง ล่างสุดนะครับ ตรงนี้ถ้าแท่งเทียนถัดไปนะครับ ปิดอยู่ต่ำต่ำกว่านี้ได้นะครับ หรือว่าลงมาต่ำก็เป็นโอกาสที่ เป็นโอกาส sell นะครับ หรือว่าทุกคนอาจจะขึ้นไปแล้ว อาจจะ sell ตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามั่นใจนะครับ ถ้าอยู่ใน ระบบของทุกคนนะครับ ภาพนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นของ EU นะครับ EU Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะเป็น pin bar นะครับ เล็กๆนะครับ แท่งอยู่ตรงกลางปิดตรงกลางเล็กๆนะครับ การที่จะเข้านะครับ ก็ต้องเปิดแท่งถัดไปแล้วก็ให้ราคาอยู่ต่ำกว่า แท่งก่อนหน้านะครับ ก็เป็นการเข้าที่ปลอดภัยนะครับ stop loss นะครับ stop loss ก็ให้อยู่เหนือ แท่งก่อนหน้านะครับ อาจจะ เผื่อไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ความปลอดภัยเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับ รูปแบบที่ 5 นะครับ two bar reversal นะครับ two bar reversal นะครับ รูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้จะเป็น รูปแบบที่ เกิดแท่ง ลงมานะครับ แล้วทีนี้เกิดแท่งถัดไปก็เกิดรูปแบบ bull นะครับ bullish นะครับ เต็มแท่งนะครับ ปิดเกินครึ่งนะครับ จนเกือบจะ ไปปิดเต็มแท่งก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ รูปแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบ ก็จะมีการลงมาปุ๊บ พอขึ้นขึ้นขึ้นไป sideway แล้วก็มีการลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นแท่งปิดเป็นแท่งสีแดง พอแท่งถัดไปนะครับ เป็นสีเขียวปิดเกินครึ่งนะครับ ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า กราฟนะครับ มันก็ถึงเวลาที่จะขึ้นนะครับ เราต้องรอสัญญาณให้แท่งนี้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ให้เกิดแท่งใหม่ แท่งนี้นะครับ เพื่อเป็น สัญญาณบ่งบอกว่า กราฟมีการกลับตัวแน่นอนนะครับ เราต้องให้มั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะเข้าออเดอร์ได้นะครับ เราดู ตัวอย่างนะครับ รูปแบบกราฟนะครับ รูปแบบกราฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ ฝึกนะครับ เราต้องฝึกบ่อยๆ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หรือว่าจากตรงนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ 6 นะครับ T bar reversal นะครับ T bar นี้ มันจะมีแท่งเทียนนะครับที่ ลงมาต่อเนื่องนะครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ แล้วก็มี pin bar นะครับ pin bar ด้วย เป็นไส้เทียนนะครับ เป็นไส้เทียนแบบนี้นะครับ แล้วก็แท่งที่3นะครับ แท่ง1แท่ง1แท่ง2นะครับ แท่ง3นะครับ แท่งที่3ปิดเป็นสีเขียว เกินไส้เทียนนะครับ ของแท่งที่2นะครับ ราคาปิดอยู่เหนือนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่เป็น bullish T bar นะครับ เรียกว่า T bar นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างปิด 1 ที่2นะครับ ที่3 แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ 3 รูปแบบนะครับ 7 นะครับ T bar pullback นะครับ T bar pullback ก่อนหน้าจะเป็น ขาลงแล้วก็ ย่อตัวลงแล้วก็เป็น กลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้จะเป็น pullback ก็คือขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ก็ขึ้นไป นะ แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้น พอขึ้นไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นแท่งเทียนที่เป็นสีแดงนะครับ มีไส้เทียนแล้วก็ปิดตรงกลาง หลายๆแท่งนะครับ รวมกัน3แท่งนะครับ แล้วแท่งที่4นะครับ แท่งที่4ปิดอยู่เหนือแท่งที่3นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ เราต้อง รอให้ รอสัญญาณนะครับ แท่งที่4ปิดปุ๊บ แท่งที่5อาจจะเป็น อย่างที่เห็นนี้นะครับ เราก็ต้อง รอสัญญาณ confirm เพื่อให้ชัดเจนนะครับ มันก็จะค่อยๆขยับขึ้น ความเร็วในการขึ้นมันก็อาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แรงซื้อ รูปแบบที่8นะครับ Inside Bar นะครับ Inside Bar Inside Bar นี้จะเป็นการเกิดรูปแบบแท่งเทียนที่ แท่งก่อนหน้านะครับ จะปิด เต็มแท่งยาวแบบนี้นะครับ ทีนี้แท่งถัดไปนะครับ ก็จะเกิดอยู่ในภายในแท่งนะครับ เขาเรียกว่า Inside Bar นะครับ Inside Bar ตัวอย่างนะครับ Inside Bar ในตัวอย่างนี้นะครับ Inside Bar Inside bar นะครับ ก็ แท่งนี้นะครับก็จะเป็น Inside bar ที่ เกิด เราอาจจะดูว่าแท่งก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้แท่งนี้นะครับ เป็นแท่งยาวนะครับ แล้วทีนี้แท่งเทียนที่เกิดถัดไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เกิดอยู่คือเปิดปิดไม่เกินแท่งที่เป็นแท่งยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Inside Bar นะครับ รอสัญญาณเมื่อไหร่นะครับ รอสัญญาณที่ราคาปิดอยู่เหนือแท่ง ที่เป็นแท่งหลักนะครับ แท่งเทียนหลักนะครับ พอปิดอยู่เหนือปุ๊บ พอแท่งนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็พุ่งขึ้นไป อันนี้ จะเป็น breakout นะครับ breakout ก็ เวลาเข้าซื้อก็ซื้อตรงที่ มันเบรกขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเรียกว่า inside bar นะครับ 9 นะครับ outside bar นะครับ มี in แล้วก็มี out นะครับ ก็ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ก็กลับด้านกันนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ กลับด้านกัน อันนี้ก็เป็นรูปแบบ outside bar นะครับ outside bar ก็มีการเกิด นี่ เขาบอกว่า buy above bullish bar นะครับ buy ก็คือราคาที่ ลงมาตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ก็เกิดตรงนี้จะเป็นแท่งหลักนะครับ เป็นแท่งหลักแล้วก็ราคาก็หลุดลงมา แล้วก็กลับขึ้นไป กลับลงมานะครับ กลับลงมานะครับ อันนี้ outside bar ตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับ ราคาของ แท่งเทียนนะครับที่เกิดนะครับ ก็จะหลุดออกจากแท่งนอกนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโลก่อนหน้านะครับ แล้วทีนี้เกิดแท่งเทียนถัดไป ก็เป็นการปิด นะครับ ปิดเป็นแท่งสีเขียวที่อยู่เหนือโลก่อนหน้านะครับ แล้วก็ให้เราเข้าซื้อนะครับได้ เมื่อราคาที่มันปิดอยู่เหนือจุดก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็ให้ดูแท่งเทียนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแท่งปิดแล้วก็แท่งนี้จะปิดเกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งตรงนี้ นะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับ ก็ stop loss ก็อยู่ใต้ จุดที่เป็นโลก่อนหน้านะครับ อันนี้จะดูยากนิดหน่อยนะครับ ก็ศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ ดูศึกษาแท่งเทียนไปเรื่อยๆนะครับ NR7 นะครับ อันนี้เป็น NR7 <coughs> Smallest Rank นะครับ 7 bar อันนี้คงจะ ไม่ค่อยมันก็เกิดอยู่ในตลาดอยู่ครับ แต่ว่าเพียงแต่เรา ไม่มานับแท่งเทียนแบบนี้หรอกครับ ผมว่า ก็เป็นรูปแบบที่ รู้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ศึกษาไว้นะครับ เราอาจจะ ไม่ดูเยอะขนาดนี้นะครับ นับแท่งเทียน 1 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แท่งเทียนที่ 7 ก็ปิดเป็นแท่งเล็กๆนะครับ พอแท่งเทียนที่ 8 มานะครับ ราคาลงมาต่ำกว่าโลของแท่งก่อนหน้าแล้วก็จัดเซลล์ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็น NR7 นะครับ